สวัสดีค่ะ รถสวยมาอีกแล้วค่ะ กับ Toyota Yaris เครื่อง 1,200 ซีซี เป็น ECO Car ประหยัดน้ำมันค่ะ รถสีขาวสภาพสวยกริบเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก JP Racing ขอบ 15 ยางใหม่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลย คันนี้ไมล์น้อยมากค่ะ แค่ 63,000 กิโลเท่านั้น ภายในยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ฟังก์ชันก็ครบ มีวิทยุ CD ABS Airbag กระจกไฟฟ้า ใหม่จริงๆค่ะ พลาสติกยังไม่แกะเลย เบาะหลังตึงๆแน่นๆ รถใช้น้อยสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์เหมือนเดิม สนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ